คุณพ่อสูงสูงคุณพ่อ สูงสูงคุณแม่เพิ่นนะคือเป็นแป้นเอา พูดในภูเขาคุณแม่
เขาเอิ้นเป็นที่รูป แม่นทั้งหมดทั้งที่ทั้งเลขเนาะ
คุณแม่สูงสูง
ตีนเขาเพิ่น
วันนี้บ่คือบันไดคือ
บ่แม่น
ไปอยู่
นอนเต็ม
โอ้ยมีหอนงัวมีหอนงัวหน่อยไปต้นอาหารเนาะ
แม่นว่าในวัดที่เพิ่นสิกินหยังหลายนี่
กินใบผักกินใบใหม่ปะใบใหม่บางไหลก็เหมือนกิน
กระโดนก็สนนี่อย่างบุญน่ะมีพวกกระโดดอยู่กงนึง
อนุรักษ์ดีๆนะต้นใหม่นี่เนาะ
บ่มันเป็นศิลปะดีไหมมันโค้งๆแหมโค้งๆแล้วเป็นซุ้มของเขาเลยแหม
ที่ซุ่มไปซุ่มมันเนาะ
เออเป็นโซน
ถ้าอยากได้ต้นแล้วนั้นเป็นหอมใช่ไหม
ล่า
รอคือตอนที่มันกินได้แดงๆก็ที่เนื้อแดงๆมันเป็นหอมดีดีๆก็เอิ้นต้น
ต้นไหนล่ะ
คนไทยขี้เกียจเนาะ ตั้งแต่กี้ เขาขายตัวละ1,700แต่เทิงบ่มีคนซื้อ
กระโดนเดี๋ยว
เพิ่นว่าข้างบนมีห้องน้ำ จ้ะข้างบนมีห้องน้ำเพิ่นว่า
บนพญานาคไปบอก
แม่ แข็งๆ เอาบ่แล้วแต่ใจเด้อ
มันบ่ได้บายมันบ่ได้ผ่านมือหยังนั่นนะครับ
อันนี้
คือว่าใส่
เอาอันเดียวเอาอันเดียวกับพ่อ นี่เพิ่นเอาอันเดียวกับพ่อเราสิถือให้เขาเขาสิถือของ
นั่นล่ะไปเพิ่นออกไปก่อนเพิ่นออก
ถ้าอยากมีครูก็ไปเป็นครูเด้อ ผู้ใดมีครู
เอาไป
บ่มีนี่สิหา
สองอันค่ะ
เอายกไปเลยครับเอาไปใส่ในบาตรเป็นสองอัน
สิหา แจกเก็บข้าวไว้ของแม่อันใดแม่เลือกที่ว่าแม่
ด้วย
อาศัยทานอาศัยไหนเพิ่นหาที่บาท
ความสุขความ
ใส่ฝุ่นใส่ฝุ่น
ของคนอยู่ให้มาอยู่เหนืออยู่ขี้ลูกหลานผู้พาลูกหลานผู้พาอยู่ดีมีแห้งตลอดเดือนตลอดปีตลอดชาติเด้อ
โอ้แม่ใหญ่เป็นเด็ก
เก็บบ่ได้ใส่บ่เอาได้ เจ้าทำการทำงานให้ดาบให้เดินเงินเงินคุณเป็นขันเป็นขันค้าขายงานมือขายปันเทน้ำเททาให้เจ้าขายเงินได้ทำได้มั่งได้มีได้ร่ำได้รวยถือหวยด้วยเบอร์รางวัลที่หนึ่งร้อยล้านพันล้านเป็นเศรษฐี มีบางนางกินนอนกินมาพูดพาทำและสมรักษาเงินอย่าบวเป็นหาอย่าขาดเป็นบางก็เขียนเป็นทำ
แกก็เพิ่นนะ
ลำด้วยลำด้วย
ใส่บาตรให้เพิ่นได้ยาย เด้อพี่น้องเนาะ
เจ้าไปบอกเขาสิหูบ่ได้คำแนะนำจากเจ้านี่บ่ได้หูมาซื้อได้นี่
พญานาคองค์เดียวเหรอเป็นบอกเดี๋ยวเขาบูชา
อันนี้มันบ่ได้บูชาพญานาคครับบูชาพญานาคมันสิมีชุดบักพร้าวต่างหากชุดละ100 บาท
เจ้าได้บอก
อันตัวนี้นะครับไปไหว้หลวงพ่อโตเพิ่นเทิง อันนี้เอาไหว้หลวงพ่อโตอย่าด้วยองค์สีขาวเอาตั้งไว้ได้บ่ต้องลงมา
รวยหลวงพ่อรวย
ถูกองค์สีขาวๆมันสิองค์ใหญ่ๆ
ข้างบนจะมีให้อันนี้อีก
จ้ะ
จำไม่มีตั้งหน่อยหลาย
เด้อ ความรักษา เด้อดำด้วย
ทีมงานเรามา สวยนี่
เปรี้ยวอร่อยค่ะ
ก็ สวย
ฟองเดียวเนี่ยหลาบ้าน พากันมาเหมาแต่หน่อไม้ เนี่ยปวดแข้งปวดขา
ปวดอยู่ได้แต่ว่า โอ๊ย จะได้จังหนักกิน
อยู่ที่ใจ อยู่ที่นิ้ว 10 นิ้ว
โอ้ นี่ห้องน้ำอยู่ ห้องน้ำอยู่นั่น
แม่
จ้ะ
แม่กระดาษ
วันที่ 15 นะครับ ทางวัดภูยอดรวยนะครับ ก็จะได้จัดพิธีบวงสรวงนะครับ เพื่อเปิดโชคเปิดลาภนะครับ ขอโชคขอลาภนะครับ
ญาติโยมท่านใดนะคะ จะเข้าไปเสริมดวงเปิดทรัพย์กับท่านพระอาจารย์นะคะ ก็ขอเชิญได้นะคะ ทางศาลาเปิดทรัพย์นะคะ ท่านพระอาจารย์ท่านก็จะขีดเส้นวาสนาเส้นมหามงคลให้บนลายมือ เจิมหน้าผากรดน้ำพระพุทธมงคล 108 ให้เป็นสิริมงคลนะคะ ขอเชิญบูชาเอาขันครูกับเจ้าหน้าที่ได้ทางศาลาเปิดทรัพย์ได้เลยนะคะ เส้นวาสนาเส้นมหามงคลนะคะ จะมีทั้งหมดเก้าเส้นนะคะ ที่ท่านพระอาจารย์ได้ขีดให้บนฝ่ามือของญาติโยมนะคะ ที่เข้าไปเสริมดวงเปิดทรัพย์นะคะ หนึ่ง คุณแม่เอาไปกราบไหว้พระประธานได้เลยนะคะ เป็นบายศรีที่นำขึ้นมาจากด้านบนด้านล่างนะคะ เอาไปกราบไหว้ค่ะ เอาเข้าไปถวายพระประธานได้หมดเลยค่ะ เพราะว่าไม่ได้นำเข้าไปด้านในนะคะ เส้นวาสนาเส้นมหามงคลนะคะ จะมีทั้งหมดเก้าเส้นนะคะ ที่ท่านพระอาจารย์ได้ขีดให้บนฝ่ามือของญาติโยมนะคะ ที่เข้าไปเสริมดวงเปิดทรัพย์นะคะ หนึ่ง เส้นต่ออายุ ให้มีอายุมั่นขวัญยืน สอง เส้นปัญญาเฉียบแหลม สาม เส้นจิตใจเข้มแข็ง สี่ เส้นวาสนาดี ทำอะไรก็จะสำเร็จทุกอย่าง ห้า เส้นหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรือง หก เส้นมีคนอุปถัมภ์ค้ำชู 7 เส้นถุงเงินถุงทอง 8 เส้นฐานการเงินมั่นคง และ 9 เส้นโชคลาภนะคะ ทั้งหมด 9 เส้นนี้นะคะ เป็นเส้นวาสนาเส้นมหามงคลนะคะ ที่ท่านพระอาจารย์ได้ขีดให้บนฝ่ามือของญาติโยมนะคะ ที่เข้าไปเสริมดวงเปิดทรัพย์นะคะ และท่านพระอาจารย์ก็ได้คาถาของปู่ฤาษีตองดำมาเปิดทรัพย์ให้กับญาติโยมนะคะ บนหน้าผานะคะ ก็รดน้ำพระพุทธมงคล 108 ให้เป็นสิริมงคลเปิดทรัพย์นะคะ
อย่างนั้น
คุณแม่ผ่องศรี
อ๋อ นี่ไง ทำบุญกับ
จึงบอก อันนี้ของคุณแม่นะคะ อนุโมทนาสาธุบุญนะคะ ขออนุโมทนาสาธุบุญกับคุณแม่นารีนะคะ ระหงนะคะ พร้อมครอบครัวด้วยนะคะ เดี๋ยวเขียนได้เลยนะคะ เขียนก่อน เขียนได้เลยนะคะ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย หลวงพ่อโตยอดรวยค่ะ ปกปักรักษาคุ้มครองคุณแม่เปรมฤทัยนะคะ ครอบครัวให้มีแต่ความสุขความเจริญ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ขอให้พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัย เสนียดจัญไรหายไปทันที ขอให้รวยทรัพย์รวยบารมี รวยความดี มีแต่ความสุขความเจริญ บุญรักษาพระคุ้มครองนะคะ ขอให้มีแต่คำเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีในเร็ววันนะคะ สาธุ สาธุค่ะ อนุโมทนาสาธุ คุณแม่สมัยคะ คุณไหนคุณแม่สมัย
สมัยทางนี้ค่ะ
รับโฉนดที่ดินด้วยนะคะ คุณแม่สมัยนะคะ ปักได้เลยนะคะ
ของแม่
แล้วก็ปักใส่ต้นสวรรค์ได้เลยนะคะ
แม่เปรมยังไม่ได้ อันนี้เพิ่นบ่เอา
ชื่อให้นะคะ คุณแม่ชื่อหยังเนาะ
จ้า แม่
คุณยายนะคะ
คุณแม่บ่ได้บ่
เออ คุณแม่
เพิ่นได้ยัง ไปเพิ่นได้ก่อนนะ
มีแต่คุณแม่ละค่ะ
ปลาล้านบ่ ปลาล้านได้ยังค่ะ ถ้าได้แล้วเรา
สวรรค์แล้วก็ปักต้นสวรรค์นะคะ 7 ไร่นะคะ ก็ได้เงินจากญาติโยมหรือว่าแม่ๆ นี่แหละซื้อที่ถวายวัดนะคะ อันนี้มอบให้ทางวัดมอบให้ค่ะ ท่านพระอาจารย์มอบให้นะคะ ท่านพระอาจารย์อยู่ทางด้านโน้นนะคะ ไม่ อันนี้เรามอบให้แม่ค่ะ ท่านพูดถึง
ให้พระเพิ่นออกมา
ไปบูชาขันครูได้เลยค่ะ
แป๊บนึงนะแม่นะ
จ้ะ จ้ะ
นะครับ จะได้รับเป็นวัตถุ
ทีละคนนะคะ คนไหนยังไม่ได้เขียนคะ เขียน
การเปรียญนะครับ วัดภูยอดรวยนะครับ ซึ่งตอนนี้ทางวัดได้ทำการ
มาจากอำเภอรัตนบุรีกันเยอะเนาะ
500 คันรถ
มาเป็นรถตู้
จึงขอเรียนเชิญ
สองรถตู้เลยบอก
มาร่วมเป็นเจ้าภาพด้วยกันนะครับ เป็นเจ้าภาพหนึ่งคันรถ 300 บาท
ขุขันธ์นะคะ จังหวัดสุรินทร์นะคะ อนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย หลวงพ่อโตยอดรวย ท่านพระอาจารย์และปู่ฤาษีตาไฟอุทัยทิพย์ปู่องค์ดำ จงปกปักรักษาคุ้มครองญาติโยมทุกท่าน ให้มีแต่ความสุขความเจริญ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ขอให้พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัย เสนียดจัญไรหายไปทันที ขอให้รวยทรัพย์รวยบารมี รวยความดีมีแต่ความสุข อนุโมทนาสาธุบุญด้วยค่ะ คุณแม่วันนานะคะ สุขกำปังนะคะ พร้อมครอบครัวนะคะ ก็ร่วมทำบุญนะคะ 1 ตารางวา 100 บาทนะคะ ก็เดินทางมาจากอำเภอรัตนบุรีนะคะ ก็จังหวัดสุรินทร์นะคะ อนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะ ทางด้านนี้นะคะ โฉนดที่ดินนะคะ อนุโมทนาสาธุบุญด้วยค่ะ
ขายให้หน่อย
ปกปักรักษาคุ้มครองคุณแม่ไพวันนะคะ อยู่คงพร้อมครอบครัวให้มีแต่ความสุขความเจริญ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ขอให้พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัย เสนียดจัญไรหายไปทันที ขอให้รวยทรัพย์
บ่ายหนึ่งเนาะ
จ้า จ้า
สวัสดีค่ะ เขียนชื่อนามสกุลพร้อมครอบครัวได้เลยนะคะ เดินทางมาจากอำเภออะไรจังหวัดอะไรเขียนได้เลยนะคะ
เอามาเบิดแล้ว
ขออนุโมทนาสาธุบุญกับคุณแม่นุภาพรนะคะ มนเทียน อุทัยทิพย์ปู่องค์ดำ รวยความดีมีแต่ความสุขความเจริญ บุญรักษาพระคุ้มครองนะคะ ขอให้มีแต่คำว่ารวยๆ ตลอดไป ให้ได้เป็นเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีในเร็ววันนะคะ สาธุ สาธุค่ะ อนุโมทนาสาธุบุญ
โอ้ ไปได้เจิม ไผเจิมให้ ไผเจิมให้
จะให้สวรรค์แล้วก็เขียนเป็นขึ้นสวรรค์ได้เลยนะคะ อันนี้ของคุณแม่นะคะ โฉนดที่ดินนะคะ ทางวัดมอบให้ ขออนุโมทนาสาธุบุญกับคุณแม่กาญจดานะคะ ประเสริฐสิทธิ์นะคะ พร้อมครอบครัวนะคะ ร่วมทำบุญนะคะ ซื้อที่ถวายวัดภูยอดรวยนะคะ 1 ตารางวา 100 บาทนะคะ เดินทางมาจากอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะคะ อนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย หลวงพ่อโตยอดรวย ท่านพระอาจารย์และปู่ฤาษีตาไฟอุทัยทิพย์ปู่องค์ดำ
มันเป็นเหมือนน้ำพุทธมนต์เลย
แม่น
เป็นน้ำพุทธมนต์หยดลงมา
เออ เหมือนพุทธมนต์
หลังองค์พญานาคแล้วก็มีผัก
หลังองค์พญานาคเนาะ
น้ำพุทธมนต์หยดลงมา
ขอให้รวยทรัพย์รวยบารมี รวยความดี มีแต่ความสุขความเจริญ บุญรักษาพระคุ้มครองนะคะ
โอ้ เพิ่นก็เข้าใจเฮ็ดเนาะ
คำว่ารวยตลอดไป ให้ได้เป็น
ฮะ
สาธุบุญด้วยนะคะ
โอ้ น้ำหยด น้ำหยดลงมาเนาะ อันนี้เป็นน้ำหยดลงมาจากหินค่ะ น้ำมนต์ค่ะ
ขออนุโมทนาสาธุบุญกับคุณแม่ ความดีมีแต่ความสุขความเจริญ บุญรักษาพระคุ้มครองนะคะ ขอให้มีแต่คำว่ารวยๆ ตลอดไป ให้ได้เป็นเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีในเร็ววันนะคะ สาธุ สาธุค่ะ อนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะ ก็ร่วมทำบุญด้วยกันได้นะคะ
ถ่ายรูปสวยด้วยชัดด้วยค่ะ จ้า ถ้ำที่ลอดน้ำหยดลงมาค่ะ
ซึ่งวันนี้นะครับก็ได้รับความเมตตานะครับจากท่านพระอาจารย์นะครับ ซึ่งท่านเป็นผู้สร้างวัดภูยอดรวยแห่งนี้นะครับ และท่านยังเป็นผู้สร้างปู่องค์ดำนะครับ ให้กับญาติโยมนะครับเข้ามากราบไหว้ขอพรกันนะครับ และด้วยบุญบารมีของท่านพระอาจารย์นะครับ จึงทำให้นะครับมีญาติโยมนะครับเดินทางมาจากทั่วประเทศนะครับ มาทำบุญที่วัดภูยอดรวยนะครับ ถึงแม้ว่าวัดภูยอดรวยนะครับ จะอยู่กลางป่ากลางเขานะครับ ก็จะมีญาติโยมนะครับเดินทางมาทำบุญนะครับ ทุกวันนะครับ ยังไม่ขาดสายนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ด้วยบุญบารมี
ลูกขออนุญาตนะคะ ลูกขอถ่ายรูปด้วย
มาถึงวัดแล้วนะครับ วันนี้มีโอกาสนะครับ ก็มาให้ท่านพระอาจารย์ท่านเปิดดวงเสริมดวงนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองนะครับ สำหรับขั้นตอนการเปิดดวงเสริมดวงนะครับ กับท่านพระอาจารย์นะครับ ก็หย่อนปัจจัยนะครับ ลงในตู้นะครับ คนละ 20 บาทนะครับ ใส่ซองถวายท่านพระอาจารย์ คนละ 100 บาทนะครับ เขียนชื่อนะครับ นามสกุล และก็วันเดือนปีเกิดของตัวเองนะครับ ใส่ที่หน้าซองด้วยนะครับ ขอเรียนเชิญญาติโยมนะครับ ร่วมเป็นเจ้าภาพซื้อที่ดินนะครับ ถวายวัดภูยอดรวยนะครับ ตารางวานะครับ ละ 100 บาทนะครับ จะได้รับใบนะครับ โฉนดบุญหนึ่งใบนะครับ ร่วมทำบุญนะครับ 5 นะครับ ตารางวาขึ้นไป
บ้านทางไปพุ้นเพิ่นเป็นอีกวัดหนึ่งบ่คะ
แม่นค่ะ ขึ้นไปพุ้นไหมคะ สิเป็นอีกวัดหนึ่งค่ะ
ที่แม่ใบว่า
จ้า สิมีวัดค่ะ มีวัด จ้า มีวัดค่ะ ตรงนี้สิเป็นหลวงพ่อองค์ดำ มันสิแยกมาทางนี้ แต่ถ้าทางที่ตรงไปทางพุ้นสิแม่นวัด หมู่เฮาแยกมาทางนี้ เลยสิเป็นทางนี้ ทีนี้เพิ่นย้อนกลับไปแล้วสิมีทางเข้าไปเฮือน แม่นค่ะ แต่ถ้าไปทางนี้มันสิอันตราย เฮาต้องไปแล้วขึ้นรถแล้วขี่รถไป ขี่รถไปตรงไหมคะ บ่ต้องย่างลัดทางนี้เด้อค่ะเด้อ มันจะลื่น แล้วคนสิบ่เห็น มันเป็น ไปหาก็ไป
5 ตารางวานะคะ 500 บาทนะคะ
แม่น
เดี๋ยวเขารอปะ